โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เพราะว่าเกลไม่อยากทำงาน แบบว่าไอ้นี่ไงเล่นแล้วแบบว่า stream ใช่ไหมเวลาทำงานมันก็จะดูแบบง่วงๆเพราะไม่ค่อยอยากดูใช่ไหมล่ะเกลก็เลยมาแอบทำตลอด เวลาแบบว่าว่างๆใช่ ทำคนเดียวนะไม่ได้ทำกับใคร จอดตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วไงอ่ะใครแคร์ เอ้าชิบหายไม่เอาข้าวมา ไม่เป็นไรหรอกทันมั้งหรือเปล่า จะทำให้มากกว่าพูดหนูหิวข้าว จะตุยแล้ว ที่จีเหล็กนะ นี่ก็จะแอบมาหายอย่างเดียวเลยเนาะ ดูพี่เลียวดี ว่าจะไปเปลี่ยนแบบอื่นเพราะชุบมาใหม่เยอะมาก
หึ
พี่ตีไม่ใช่เหรอ พี่มีตีไม่ใช่เหรอ
ว่างค่ะว่างตอนนี้ว่าง2 ทุ่ม
โอเค เอ้าอีก 10 นาทีเอง
กระเป๋าอะไรครับ
หนูกระเป๋า30ขอบคุณนะ
มีแค่นี้เองกินเยอะๆนะ
โอเค กินเลย
ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยนิดนึงนะ กระท่องหนูล่ะ กระท่องหนู
เอาก่อนไปก่อนเดี๋ยวกระท่อมเอามาให้โอเคไหมมืด
โอเค
ๆ60ใบใช่ไหม
ใช่
ตั้งใจทำงานนะครับเหนื่อยก็บอกโอเคไหม
เหนื่อย
จุ๊บเองครับ
เอา
ทำกับใครทำคนเดียวเหรอ
ทำคนเดียวสิอ๋อทำกับหนุ่ม
ฮะ ไม่ต้องทำแล้วกลับเลย
ทำทำไมอ่ะ
ใช้กี่โลครับใช้รถกี่โล
นี่ไงรถหนูเนี่ย
งานแป๊บ
งั้นเลยหนูจะได้จีบใหม่
ไม่ได้ครับ
หาหนุ่ม
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมาช่วยโอเคไหมครับเดี๋ยวว่าง ไม่ได้ ทำคนเดียวห้ามมีหนุ่มมายุ่ง ถ้ารู้นะ
อะไรพูดอะไร อะไรไม่พูดอะไรกระโดดหน่อย พูดว่าอะไรนะ
ห้ามมีหนุ่มมาจีบนะและถ้ารู้นะ
เอาแล้วเขาจะจีบหนูแล้วหนูห้ามเขาได้เหรอ ผมไหมอ่ะ
มีเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยจะให้จับตาดูไว้
ไหนๆเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นมีเลย
ทำตัวดี
ไม่มีอ่ะ ถ้ามีเพื่อนอยู่นี่จริงพี่ก็คงไม่ต้องเอาข้าวมาให้เองหรอกอ่ะ
ไม่อยากลำบากเพื่อนไงอยากมาหาเองมากกว่า
โอ้ยพี่หมู ถ้าจะที่หมูแล้ว
กระเป๋า705กี่มาเร็วช่วย
ไม่เอา
เร็วได้แป๊บนึงเร็ว เดี๋ยวช่วย705เร็ว
พี่ลิกกี้จะมาอยู่พี่ลิกกี้บอกว่าจะทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา คนดู คือสิเหรอ
คุยกับใคร
ฮะ
คุยกับใคร
ดูทวิต
อืม
โอ้ยหนูขอโทษพี่หนูขอโทษ ขอโทษนะ พี่ เอ้า พี่
จ๋า
พี่ใส่รถอะไรอ่ะ
60 โล
แอบตามเนี่ย
แล้วครับมีใครมีที่จีเลขายไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีใครมีที่จีเลขายไหมครับ
อะไรอะที่จีก็ตั้งเยอะตามมาทำไมเนี่ย
หนูมีพี่ชาย พี่ชายกระเป๋าอะไร
สวัสดีครับเอาขอซื้อต่อหน่อยครับ
กระเป๋าอะไร
สักห้าอันกระเป๋า835ครับ
หนูมีแค่นี้หนูให้
อุ้ยขอบคุณมากครับ
ที่จีก็ตั้งเยอะอะ แม่งทีหลังไม่บอกแล้วว่าอยู่ไหน
แสง ไอ้แสง ง่วงเหรอ
ว่าหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
หนูไม่ได้ตั้งใจนะหนูขอโทษ
ไม่จริงอ่ะผมว่าตั้งใจนั่นแหละ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
โอเคครับ
พี่ดูเดี๋ยวเขาหาว่าหนูตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
ใครทำน้องฮะ ใช่
เดี๋ยวมีข้าว
อะไรนะพี่
ข้าวปะ
เอาข้าวเหรอ โอเคไม่ผมเตรียมมาจานเดียวดิเดี๋ยวถามซื้อก่อน
ไอ้เกมวันนี้เราเก็บสรุปมา
ใช่ อุ้ย
เฮ้ยอย่าชงอย่าชง
มีข้าวขายไหมพี่
ใครชงนะใครชงนะ
มีข้าวขายให้ผมปะ
เดี๋ยวเชิญครับเดี๋ยวเชิญครับ ไปแล้วนะ
พี่ชายกระเป๋าอะไรครับ
เพื่อนเริ่มเหลือเรา ได้ครับ
บายบายขอบคุณนะ
ไว้ว่างเดี๋ยวจะมาหาโอเคไหม
ผมกระเป๋า 835ครับ
โอเค บายบาย
อืมเออสุกแก้วนะไปแล้ว
สู้ๆนะ
กระเป๋าอะไรพี่
ค่ะสู้ๆครับ
เด้อ แล้วเขาบอกว่าจะจีดีนะที่เขายังไม่มา ช่วยไหมเห็นไหม แม่ง เฮ้ยพี่เดียวที่จีเหล็กหนูไปไม่คืนด้วย เอาคืนมาเลยนะ